มาดู มาดูเรื่องของพรรคเล็กกันหน่อยไหมฮะพรรคเล็กสิบหกพรรคเล็กนะ
อา
คือวันนี้เนี่ยน่าจับตาเพราะอะไรเพราะว่าพรรคเล็กสิบหกพรรคเขานัดกินข้าวเขานัดกินข้าวกันแบบอ่า
กินอีกแล้วเหรอ? อ้อ
กันแบบไม่ไม่ไม่สนใจพลังประชารัฐนะเขานัดของเขาเอง นะปกติแบบเออรอให้นายกเรียกพรรคเล็กไปคุยบ้างอะไรบ้างวันนี้เขานัดกินข้าวกันเองฮะแถวแถวถนนราชดำริเนี่ยก็นั่งกันก็มีใครมีคุณพิเชษฐ์นะฮะ
ครับ อืม
คุณพิเชษฐ์สถิรชวาลนะพลังประชารัฐนะฐานะหัวหน้ากลุ่มสิบหกมีคุณคทาเทพ พรรคเพื่อชาติไทยคุณพีรวิทย์เรื่องดือรพาสไทยรักธรรมคุณดำรงพิเดชรักผืนป่าคุณสุภดิษฐ์นะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนจากเศรษฐกิจใหม่คุณจารึกศรีอ่อนนะคุณกวินนาตาคีจากพลังท้องถิ่นไทยแล้วก็มีจากชาติพัฒนาจากพรรคครูไทยเพื่อประชาชนจากพรรคพลังชาติไทยและสำคัญคนนี้ฮะไปกับเขาด้วย นะฮะ
อา
คุณสุชาติชมกลิ่น
อ๋อ
เออ คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
เจ๋งๆอา ครับ
นะผู้อำนวยการพรรคไปนั่งกับเขาด้วยฮะนี่ขวามือนะนะฮะ
อา
คือก็กินข้าวกันฮะที่ร้านอาหารนี่แหละนะกินติ่มซำกันเนี่ยนะฮะ พอ กินกันเสร็จเนี่ย คุณพิเชษแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว นะแกให้สัมภาษณ์กับนักข่าว แกบอกว่า วันนี้เนี่ยพรรคเล็กนัดรวมตัวมากินข้าวเนี่ยนะเพื่อหารือแนวทางต่อสู้ของพรรคเล็กนี่นะหารือแนวทางต่อสู้ของพรรคเล็กในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่เขาจะเปลี่ยนเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบเพราะว่าพรรคเล็กหลายพรรคได้เห็นตรงกันว่า ถึงเวลาแล้วนะที่พรรคเล็กต้องรวมกลุ่มกันเพื่อความอยู่รอด ให้มีคะแนนถึงเกณฑ์ในการได้มาซึ่งสส ถ้ามารวมกันเนี่ยเดินต่อได้เพราะแต่ละฐานแต่แต่ละพรรคมีฐานเสียงของตัวเองมีโอกาสจะกลับมาได้ใหม่ และเบื้องต้นฮะเบื้องต้น มีแนวโน้มครับที่สี่พรรคเล็กจะยุบมารวมกันเป็นพรรคเดียว นะ
อืม
สี่พรรคเล็กที่จะยุบมารวมกันมีพรรคเดียวคือ พรรคเพื่อชาติไทย พรรคไทยรักธรรมพรรครักผืนป่าประเทศผืนป่าประเทศไทยและพรรคประชาธรรมไทยของคุณพิเชษฐ์ที่ยุบไปแล้วก่อนหน้านี้
ครับ
จะมารวมกันในนามพรรคเพื่อชาติไทยฮะ
เออ
จะมารวมกันในนามเพื่อชาติไทยนะครับซึ่งแกบอกไม่ว่ากติกาคำนวณสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะหารร้อยหรือหารห้าร้อย ที่แน่ๆสี่พรรคนี้จะรวมกันแน่นอนจะยุบรวมกันแน่นอน
อืม
ส่วนพรรคอื่นๆเนี่ยเขายังไม่ตัดสินใจเขาบอกขอดูสถานการณ์ต่อไปอีกระยะหนึ่ง ต่อไประยะระยะหนึ่ง ส่วนเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ กลุ่มสิบหกพรรคเนี่ยนะครับบอกขอฟังข้อมูลฝ่ายค้านก่อนยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะยกมือให้พลเอกประยุทธ์นะ นายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีคนอื่นด้วยเดี๋ยวขอฟังข้อมูลฝ่ายค้านก่อนไม่ตัดสินใจล่วงหน้า นักข่าวก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมคุณสุชาติมานั่งกินข้าวร่วมโต๊ะด้วย
เออ
นะ คุณพิเชษแกก็บอกว่า คุณสุชาติมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการมาคุยมาล็อบบี้นี่นักข่าวยังไม่คุยนะแกแกบอกบอกก่อนเลยไม่ได้เกี่ยวนะกับการที่เขาจะส่งคุณสุชาติมาล็อบบี้อภิปรายไม่ไว้วางใจให้พวกเราโหวตให้นายก เป็นแค่การมาดูแลพรรคเล็กตามที่นายกเคยประสานให้คุณสุชาติเนี่ยเป็นคนมาดูแลพรรคเล็กไม่มีการต่อรองหรือว่าแจกอะไรโดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีนี่ยืนยันพรรคเล็กไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วอ่าเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วเพราะรัฐบาลเหลืออีกไม่ถึงปีนะฮะ
อืม อืม ครับ
ยังไงรู้ไหม
อ๋อ มาดูแลเฉย ๆ
มาดูแลเฉยๆคุณสุชาติมาดูแลเพราะตอนนั้นก่อนหน้านั้นนายกมอบหมายไว้นะให้คุณสุชาติมาดูแลนะ
อืม ครับ อืม
คือพอกินข้าวเสร็จให้สัมภาษณ์เสร็จมันยังไงรู้ไหม
ครับ
เขามีคิวฮะเขามีคิวไปบ้านป่ารอยต่อของพลเอกประวิตร เพื่อไปรดน้ำขอพรอ่ะผมชัดเจนนะเป็นการรดน้ำขอพร
โอเค รดน้ำขอพร อา โอเค
รดน้ำขอพรนะครับไม่ใช่งานอื่นเนื่องในเทศกาลสงกรานต์
อืม
ปรากฏนัดหมายห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นจะไปรดน้ำพลเอกประวิตร ที่บ้านป่ารอยต่อ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมบอกงี้บอกว่า ทั้งหมดไปถึงบ้านป่ารอยต่อแล้วไปถึงบ้านป่ารอยต่อแล้วนะครบเลยไปรอเข้าพบนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมง นั่งรออยู่ครึ่งชั่วโมงทีมงานพลเอกประวิตรลงมาแจ้งบอกว่า วันนี้ไม่พบ วันนี้ไม่มาพบแล้ว เพราะนัดทีมอื่นแล้ว นัดอีกคณะหนึ่งไปแล้ว ลงมาไม่ได้
อ้าว
ลงมาเจอพรรคเล็กก็ไม่ได้พรรคเล็กเอ้าไปนั่งรอครึ่งชั่วโมงฮะ หน้าแห้งเลยคุณเอกพัฒน์
อ๋อ อ้อ อดเลย อดรดน้ำเลย
อดรดน้ำพลเอกประวิตรคือแล้ว
อา ครับ
แล้วคุณพีรวิทย์แกบอกเฮ้ยนี่ติดต่อไว้แล้วล่วงหน้านะ แจ้งไว้แล้วล่วงหน้านัดหมายขอพบแล้ววันนี้ห้าโมงจะแห่กันไปรดน้ำพลเอกประวิตรปรากฏพอไปถึงนั่งรออยู่ครึ่งชั่วโมงดันส่งคนลงมาบอกว่าไม่ว่างไปพบคณะอื่นแล้ว
เออ ทำร้ายจิตใจกันนะ
โอ้โห นี่นี่ผมไม่แน่ใจเลยว่าจากเหตุการณ์ที่พูดกันมาก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวจะเออขอฟังฝ่ายค้านก่อนว่าพอพูดอย่างนี้โอ้โหบิ๊กป้อมไม่ให้เข้าพบเนี่ยเขาจะอกหักนะ
อะๆ อ้าว นะ อะ ๆ ๆ อ้าว ทำไมเป็นอย่างงี้ล่ะ
เออ
เออ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
นัดกันไว้แล้วด้วย เออ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ นัดกันไว้แล้ว ปรากฏพอมาถึงเทเลย ก็คิดได้หลายอย่างนะ
เออ
หนึ่ง ก็คือลืมจริง ๆ ลืมว่านัดไว้จริง ๆ หรือสอง
เออ
บอก อา หมดประโยชน์แล้ว อ ไม่ไม่ไม่เอากันแล้ว
ใช่ไหม
ไม่อุ้มกันแล้ว อา หัวเน่าแล้วก็ทิ้งเสียเลย
ก็ เขาก็อาจจะมองว่า
อา
เออ พรรคเล็กเลือกตั้งสมัยหน้ามันก็ คำนวณแล้วไม่มีสส
ไม่ได้ ใช่ไหม
ไม่ได้สส ใช่ไหมฉะนั้นไม่ต้องรดน้ำหรอกนะหรือเปล่า
เออ ครับ
นี่ผมคิดเอาเองนะ เออ ท่านอาจจะคิดอย่างอื่นก็ได้ <chuckles>
ครับ
โอ้โฮ
อา โดนเทกันเสียอย่าง
เสียเซลฟ์อะ
เออ เป็นผมผมก็เสีย Self นะ
คุณเอกพัฒน์
ใช่ไหมตั้งใจไปเนี่ย
ถ้าผมเป็นพรรค เออถ้าผมเป็นพรรคเล็กนะ
อืม
นัดหมายผมไว้แบบนี้นะ แล้วคุณมาเทผมนะ
อืม
ผมเนี่ยยัง ยังอุตส่าห์แบบยังพูดแบบก้ำกึ่งนะ ยังไม่ได้บอกว่าจะยกมือโหวตอยู่ตรงข้ามนายกนะ
อืม
โอ้โฮแล้วบิ๊กป้อมทำแบบนี้ ผมเสียใจ เป็นผมผมเสียใจ
ใช่ไหม
นะ แล้วบอกเลยนะ บอกเลยนะ บิ๊กป้อมส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ย มันเป็นการมองไกลๆ มองข้ามหัว
อืม
นี่ผมถูกมองข้ามหัวเลยนะ เป็นพรรคเล็กเนี่ย ถ้าคิดอย่างเงี้ย
เป็นผมผมก็ต้องคิดเหมือนกันนะ ใช่ไหมล่ะ ว่า โอ้โฮ นัดกันไว้ดี
อืม
ๆ อะ นัดไว้แล้วอะ แล้วพอมาถึงวันจริงเทอะ จะให้คิดยังไงอะ
อืม
ใช่ไหม จะให้คิดยังไง ก็ อ๋อ เขาไม่รักเราแล้ว เขา
อืม
เขาไปกับคนอื่นแล้ว
เออ
เออ
ใช่ไหม
<chuckles>
ต้องสะอื้นอะ เสียงต้องสะอื้นนิดหนึ่ง
มาหักกันแบบนี้เลยเนี่ย นะ หรือจริง ๆ อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ <laughs> อาจจะแค่ลืมว่า แล้วไปนัดซ้อนเฉย ๆ แต่
ไม่แต่
ไม่น่าพลาดนะคิวอย่างงี้
คุณเอกพัฒน์ ถ้านัดซ้อนจริง
เออ
ๆ เนี่ย คิดว่า เป็นคุณ คุณเอกพัฒน์ สมมุติเป็นพลเอกประวิตรเนี่ย จะลงมาหาเขาไหม
เออ
เขารออยู่ครึ่งชั่วโมงอะ
ม ลงมาสักนิดก็ยังดี ใช่ไหม
ถูกเปล่า?
ลงมาอา เออ โอเค อา คุยกันเล็กน้อย เออ ๆ ขอบคุณ จบ
มัน
อา
มันมีอะไรที่มันมีค่ากว่าการรักษาไว้ซึ่งน้ำจิตน้ำใจคนอะ
อืม มาถึงบ้านแล้วอะ
เออ
เอ่อ รอตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วอะ ลงมาสักแป๊บหนึ่ง จะเป็นอะไรยังไง ใช่ไหม แต่นี่คือไม่มาเจอเลย เทเลย โอ้นี่เป็นผม
เท
ผมเป็น สส. พรรคเล็กผมก็น้อยใจนะ โอ้โฮพอวันหนึ่ง
กลับครับกลับเลย
วันหนึ่งเนี่ยแทบจะ
ยกพวก กลับ
อะไรอะ แทบจะมาอ้อนวอนเราอะ มาอยู่ด้วยกัน
เออ
ใช่ไหม แต่พอวันหนึ่งใช้เสร็จแล้วอะ ก็ เออไม่ต้อง
อา
ม เจอหน้าก็ไม่เอา
คือ
เออ
ตอน ตอนตั้งรัฐบาลนะ
ทิ้งไปเลย
จำได้ไหม ตอนตั้งรัฐบาลนี่ โอ้โฮ แทบจะปูพรมแดงอะนะ
อืม
ปูพรมแดงถึงหน้าบ้านนะ
ใช่
จะ จะไปอุ้มกันเข้ามานะ จะไปอุ้มกันเข้ามาร่วมรัฐบาล
อืม
โอ้โฮ ตอนนี้แค แค่เข้าพบยังเข้าไม่ได้เลย
จะให้คิดยังไง ใช่ไหมคุณเอ็กซ์ เนาะ
อืม
เป็นเราก็ โอ้ สงสัยเขาคงจะไม่เห็นค่าเราแล้ว กลับบ้านกันเถอะ
นี่ ท่านผู้ชมบอกนี่มันตบหน้าเสียงดังจากสุไหงโกลกถึงเชียงราย
อืม โอ้โฮ นี่ไกลมากนะ
เออ
<laughs> จาก จากสุไหงโกลกถึงเชียงรายเลยนะ โอ้โฮ
เออ ผม ผมยังบอก โอ้ ตอนแรกว่าตบหน้ากลางสี่แยกนี่ยัง ยังแรงไม่พอ <chuckles> สุไหงโกลกถึงเชียงราย
อืม จากสุไหงโกลกถึงเชียง จากใต้สุดไปถึงนี่เลย ไปถึงเหนือสุดเลย
เออแต่ว่าไปเราก็ไม่ได้เสี้ยมเกินไปใช่ไหม?
เออ อา ก็ไม่ เราก็พูดตามความเป็นจริงอะ เราก็คิด
เออ
คิดใน scenario ว่ามันจะเป็นแบบไหนได้บ้าง อ้าว ก็อยู่ ก็อยู่ ๆ ไปอย่างงั้นน่ะ ใช่ไหม นัดกันแล้วอะ นัดเสร็จสรรพเรียบร้อยไปถึงบ้านแล้วอะ
อืม
รอครึ่งชั่วโมงแล้วอะ ปรากฏ อ๋อ
อืม
ให้เหตุผลว่าไม่ลงมาเจอ เพราะว่านัดซ้อนไว้แล้ว นัดอื่นไว้แล้ว มันจะคิดยังไงอะคุณเอ๊
อา
ใช่ไหม มันจะคิดยังไงอะ
<chuckles>
ไปถึงบ้านท่านแล้วอะ
แล้ว
แล้วมาเจอแบบนี้ก็
จะลงมาสัก ห้า นาที สิบ นาที ให้เขารดน้ำกันหน่อยก็ไม่ได้
เออ แล้วไปด้วยความหวังดีใช่ไหม ไม่ได้ คือก็ไม่รู้ว่ามีวัตถุประสงค์อื่นหรือเปล่า แต่นี่ไปแล้วจะไปรดน้ำดำหัวปีใหม่ ที่คณะคุณธรรมนัสไปยังได้เลยอะ ใช่ไหม
โอ้ใช่
เอ อ
คณะคุณธรรมนัสนี่ต่างพรรคนะ อ้าว พูดเป็นเล่น
อา อา ก็เขาบอกว่าต่างพรรคกันแล้ว
เออ
แล้วยังไงอะ เออ มันจะไม่ให้น้อยใจได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ หลังอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นยังไง เออ หรือก็อา
อืม
ๆ ก็เออออกันไปก่อนนะ แม้จะไม่ให้เจอหน้าก็เออออกันไปก่อน อา
อืม
รอดูครับ พรรคเล็ก
ครับ
กลุ่ม สิบหก เออ
โดนเท
นะ อาโดนเทไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
<chuckles>
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ